บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้า หลังจากคำสั่งดื่มดื่มของเย่เฉินทุกคนก็ยกแก้วและดื่มเหมาไถน้ำเปลี่ยนนิสัยในอึกเดียว แต่ทว่าเหมาไถชนิดนี้ไม่ใช่น้ำเปลี่ยนนิสัยอีกต่อไปแต่เป็นน้ำที่เปลี่ยนวิถีต่อสู้ต่างหากล่ะ ยังไงก็ตามสำหรับเย่เฉินพลังงานในเหมาไถแก้วพลาสติกนี้มีน้อยมาก ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วเขาจึงไม่ได้รู้สึกถึงมันเลย แต่สำหรับทหารวังมังกรที่อยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ความรู้สึกของทุกคนรู้สึกแตกต่างไปจากเดิมในทันที คนเหล่านี้นึกไม่ถึงว่าเหล้าจอกนี้จะมีพลังที่มองไม่เห็นทรงพลังเช่นนี้ เมื่อดื่มเหมาไถแก้วนี้ลงในท้องของพวกเขาในหนึ่งลมหายใจพวกเขาสัมผัสได้ถึงกระแสน้ำอุ่นอันแรงกล้าจากท้องของแต่ละคนที่พุ่งเข้าหาจุดตันเถียนของพวกเขา ทันทีหลังจากนั้นกระแสน้ำอุ่นก็กลายเป็นพลังงานที่พุ่งพล่านราวกับพลังทำลายล้างและจู่ๆก็พุ่งเข้าหาเส้นลมปราณทั้งแปดของเขาเอง สำหรับราชานักบูผู้ที่ฝึกฝนวรยุทธ์การพัฒนาความแข็งแกร่งของตนเองนั้นสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับสององค์ประกอบ องค์ประกอบแรกคือจำนวนช่องเปิดของเส้นลมปราณทั้งแปดโดยตรง นอกจากนี้ยังเป็นองค์ประกอบพื้นฐานในการวัดการฝึกฝนด้วย ยิ่งเปิดเส้นลมปราณมากเท่าไหร่ระดับและความแข็งแกร่งของผู้ที่ฝึกฝนก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น องค์ประกอบที่สองคือความ smooth ความราบเรียบลมปราณจะต้องเปิดได้กว้างสุดไม่มีสิ่งกีดขวางของเส้นลมปราณแต่ละเส้น ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ฝึกฝนสามารถเปิดเส้นลมปราณได้เพียงไม่กี่เส้นเท่านั้นยังไม่พอแต่ยังไม่สามารถเปิดเส้นลมปราณทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ เหมือนกับว่าทุกคนมีรูจมูกสองรูใครก็ตามที่มีรูจมูกบานมากที่สุดจะมีช่องรับอากาศมากกว่า และสามารถที่จะร้องเพลงเสียงสูงได้ดีอีกด้วยยกตัวอย่างเป้ไฮร็อก สำหรับพลังงานเรกิปราณทิพย์ไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกเขาสามารถเปิดเส้นลมปราณมากขึ้นในขั้นตอนเดียวแต่ยังทำให้เส้นลมปราณที่พวกเขาเปิดออกได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้นและสามารถปรับปรุงการฝึกฝนวิถีบูได้ทั้งสองมิติโดยตรง สองมิติคืออะไรก็คือกำลังภายในที่เกิดจากพลังลมปราณแล้วก็พลังภายนอกที่เกิดจากการฝึกฝนจากสภาพร่างกาย ในเวลานี้ในกลุ่มคนทั้งหมดบางคนถึงกับร้องไห้ด้วยความตื่นเต้นนักรบห้าดาว ในที่สุดฉันก็กลายเป็นนักรบห้าดาวแล้ว ฉันไม่เคยคิดฝันว่าในชีวิตของฉัน จะมีโอกาสได้เป็นราชานักบูห้าดาว ในเวลานี้ทุกคนต่างมีความสุขต่างก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่สามารถเปิดเส้นลมปราณเพิ่มเติมได้ และในเวลานี้มีคนโพล่งออกมาฉันสามารถเปิดเส้นลมปราณที่หกได้แล้ว มะ มันเพิ่งจะทำได้ ถัดมาถึงคิวราชาทั้งสองของวังมังกรก็คือเฉินจงเล่และลู่ห้าวเทียน แม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้ทะลุผ่านเส้นลมปราณที่เจ็ดในทันที แต่วิถีบู๊ของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นจากระดับกลางของนักรบระดับหกดาวไปสู่แดนหกดาวสูงสุดอันยิ่งใหญ่ สมมุติว่าตราบใดที่เย่เฉินให้ถ้วยเหมาไถอีกถ้วยหนึ่งแก่พวกเขา มันก็เพียงพอสำหรับพวกเขาแล้วในการเปลี่ยนจากนักรบระดับหกดาวไปสู่ความก้าวหน้าของนักรบระดับเจ็ดดาวช่วงเริ่มต้น ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่หายากยิ่งกว่านั้นก็คือพลังงานเรกิที่มีอยู่ในเหมาไถช่วยให้พวกเขาขยายและเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเส้นลมปราณทั้งหกที่เปิดออกได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขามีการปรับปรุงในเชิงที่ดูดี ดังนั้นในเวลานี้ทหารวังมังกรต่างตกตะลึงและค้นพบอย่างลึกลับว่าแรงผลักดันที่เพิ่มขึ้นในร่างกายของพวกเขาไม่เพียงส่งผลกระทบต่อเส้นลมปราณที่พวกเขาเปิดออกเท่านั้น แต่ยังเร่งไปยังเส้นลงโทษถัดไปที่พวกเขาไม่สามารถที่จะทำลายผ่าน ผ่านไปครู่หนึ่งมีคนตะโกนอย่างตื่นเต้น เส้นลมปราณที่สี่ของฉันเปิดแล้ว ฉันสามารถเปิดเส้นลมปราณที่สี่ได้แล้ว ทันใดนั้นมีคนตะโกนว่าฉันก็ด้วย โอ้พระเจ้า ฉันรอมานานกว่าแปดปีเพื่อเปิดเส้นลมปราณที่สี่นี้ แม้แปดปีก็ผ่านไปแล้วฉันก็ยังไม่สามารถเปิดมันได้เลย ฉันไม่ได้คาดคิดว่าวันนี้จะสามารถเปิดมันได้ แม้แต่ซูรัวลี่ก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนในใจ ฉันทะลวงไปถึงสี่ดาวแล้ว แม้แต่จะฝันฉันก็ไม่กล้าว่าตัวเองจะสามารถเป็นนักรบระดับสี่ดาวเหมือนคุณตาของฉันได้ ด้วยอานุภาพของพลังเรกิปราณทิพย์บวกโอสถสวรรค์บวกเหมาไถ ทำให้ความแข็งแกร่งโดยรวมของทหารวังมังกรมีการปรับปรุงในเชิงคุณภาพ แม้แต่ปรมาจารย์อย่างว่านโพจุนที่ก้าวเข้าสู่ครึ่งแดนเทพแล้ว เหมาไถแก้วนี้ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขาได้แปลงร่างเสร็จสิ้นแล้ว แม้ว่าในระยะสั้นๆจะยังไม่ค่อยลงตัว แต่เขาก็มีความก้าวหน้าอย่างมาก หากเป็นเมื่อก่อนแม้นอีกแปดปีสิบปีหรือมากกว่านั้นก็เกรงว่ามันอาจจะไม่สามารถก้าวหน้าได้ ในช่วงเวลาหนึ่งทหารชั้นยอดมากกว่าหนึ่งร้อยนายในวังมังกรทั้งหมดต่างรู้สึกตื่นเต้นมากจนไม่สามารถอธิบายได้ และหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตา สำหรับผู้ที่ฝึกฝนวรยุทธ์ความยากในการข้ามแดนเปรียบได้กับการข้ามชนชั้นทางสังคม สำหรับบางคนเป็นเรื่องยากมากที่จะขจัดความยากจนออกไปตลอดชีวิต ในขณะที่สำหรับบางคนพวกเขาอาจจะสามารถบรรลุชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองในระดับปานกลางได้ด้วยความพยายามเพียงครั้งเดียว หากชนชั้นกลางต้องการที่จะก้าวต่อไปและบรรลุอิสรภาพทางการเงินสูงสุดอย่างสมบูรณ์ มันก็เป็นเรื่องยากมากที่จะบรรลุจากในสถานการณ์ที่โหดร้ายในปัจจุบัน แดนบูของผู้ฝึกฝนวรยุทธ์ก็เช่นเดียวกัน บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยสิบ ต่อให้บางครั้งให้แม้ตลอดชีวิตที่เหลือก็เป็นไปไม่ได้ที่จะก้าวกระโดดจากนักรบสองดาวไปเป็นนักรบสามดาว จะว่าไปแล้วนักบู๊สองดาวคือชีวิตส่วนใหญ่ของผู้ฝึกฝนวรยุทธ์ และยิ่งไม่ต้องพูดถึงนักบู๊ตั้งแต่สามดาวสี่ดาวห้าดาวและแม้แต่ถึงหกดาว ทว่าแก้วเหล้าของเย่เฉินทำให้ผู้ฝึกฝนวิถีบู๊กว่าร้อยคนสามารถบรรลุขอบเขตวิถีบู๊ได้ในทันที สำหรับพวกเขาแล้วนี่มันเป็นปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อที่สุดชัดๆ ว่านโพจุนในฐานะผู้มีอำนาจมากที่สุดรองจากเย่เฉิน หันไปมองพี่น้องของตัวเองและพบว่าพวกเขาส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จในการปรับปรุงวิถีบู๊ของพวกเขา และแต่ละคนต่างรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก เมื่อเขาหันไปมองเย่เฉินอีกครั้งในสายตาของว่านโพจุนนอกจากความซาบซึ้งใจแล้วยังมีความเกรงกลัวบารมีมากกว่าเดิม
ทันใดนั้นเขาก็คุกเข่าลงข้างหนึ่งประทับหมัด มองเย่เฉินแล้วพูดด้วยความเคารพว่า ผู้น้อยว่านโพจุนขอบคุณคุณเย่สำหรับความเมตตาของคุณ
ผมเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อคุณเย่ ทหารคนอื่นๆเห็นฉากนี้ก็กลับมารู้สึกตัวในทันที ดังนั้นทุกคนจึงทำตามว่านโพจุนและคุกเข่าข้างหนึ่งไปทางเย่เฉิน กำหมัดด้วยมือทั้งสองและตะโกนเสียงดัง พวกเราผู้น้อยขอขอบคุณสำหรับความเมตตาของท่าน พวกเราจะจงรักภักดีต่อท่านจวบจนชีวิตจะหาไม่หากท่านต้องการให้เราปฏิบัติภารกิจใดๆเราจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ด้วยหัวใจของเราเอง เย่เฉินมองไปทางทหารวังมังกรมากกว่าหนึ่งร้อยนายที่อยู่ข้างหน้าเขา เมื่อเห็นน้ำตาและความมุ่งมั่นของพวกเขา เย่เฉินก็รู้แน่ชัดว่าคนเหล่านี้จะกลายเป็นมือขวาของตัวเองอย่างแน่นอน จากนั้นเขาพยักหน้าเล็กน้อยและพูดเสียงดัง ในเมื่อทุกคนตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะฝากความหวังความฝันไว้กับผม ผมขอบอกไว้วันนี้เลยว่า เย่เฉินคนนี้จะไม่มีวันทอดทิ้งพี่น้องที่ร่วมรบและร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันเมื่อทุกคนได้ตั้งความหวังและฝากความไว้วางใจไว้ที่ผม ผมสัญญาจะไม่ทำให้พวกคุณเสียใจและในอนาคตพวกเราจะติดปีกแล้วก็จะทะยานฟ้าไปด้วยกัน เมื่อทหารทั้งหมดได้ยินดังนี้ทุกคนต่างก็กระตือรือร้นเลือดนักสู้ก็พลุ่งพล่านทันที ในเวลานี้ไฟในห้องผ่าตัดใต้ดินได้ทำให้พื้นดินร้อนแล้ว และเปลวไฟก็ยังลุกออกจากห้องใต้ดินเป็นระยะระยะเย่เฉินเปิดปากพูดกับว่านโพจุนว่า โพจุนเกือบจะถึงเวลาแล้วงั้นนายสั่งให้ทุกคนถอนตัวออกจากพื้นที่อย่างมีระเบียบ เมื่อว่านโพจุนได้ยินดังนั้นเขาก็หันกลับมาทันทีและพูดเสียงดังว่าตามแผนกอให้ถอนตัวออกมาอย่างมีระเบียบ อย่าลืมนำสิ่งของทั้งหมดที่คุณได้สัมผัสออกไปจากที่เกิดเหตุ และแก้วเหล้าในมือของทุกคนด้วย เคลียร์พื้นที่อย่าให้หลงเหลือร่องรอยหรือเบาะแสใดๆไว้ ถอนตัวตามแผนที่กำหนดไว้ ภายในครึ่งชั่วโมงให้เสร็จสิ้นรับทราบ ทหารตะโกนทันทีว่ารับทราบพร้อมปฏิบัติครับ หลังจากนั้นผู้คนมากกว่าหนึ่งร้อยคนสลายตัวทันใดและแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆทันทีโดยมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ต่างกัน บางทีมไม่ต้องการประมาทและตกม้าตายตอนท้ายดังนั้นพวกเขาจึงใส่แก้วเหล้าเข้ากระเป๋าและเริ่มดำเนินการทันที พลขับทุกนายออกไปสตาร์ทรถเตรียมพร้อมหลังจากนั้นไม่นานรถทุกคันก็ถูกขับออกไปอย่างรวดเร็ว ตามแผนเดิมพวกเขาต้องปลอมตัวเป็นแรงงานต่างด้าวและขึ้นเครื่องบินเช่าเหมาลำบินจากเม็กซิโกเพื่อกลับไปยังตะวันออกกลางโดยตรงในนามของการโอนโครงการก่อสร้างธุรกิจ นอกจากนี้ยังมีทีมพิเศษที่รับผิดชอบในการรอคำสั่งจากเย่เฉินในสหรัฐอเมริกา ดังนั้นอีกทีมจึงต้องเคลื่อนพลทางบกไปยังลอสแองเจลิสซึ่งใกล้กับชายแดนสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกมาก แล้วจากนั้นจึงจะบินจากลอสแองเจลิสไปยังนิวยอร์ก นอกจากนี้ยังมีทีมพิเศษอีกทีมที่คอย standby และอยู่เบื้องหลังเพื่อจัดการกับผลที่อาจจะตามมาหลังจากทำลายหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ตาม ทีมพิเศษนี้จะรอดูเหตุการณ์อยู่ที่เม็กซิโกประมาณสามวันหากเหตุการณ์ปกติถึงจะออกจากเม็กซิโกได้ หากพบเหตุการณ์ใดๆที่ไม่ชอบมาพากลและอาจจะสาวไปถึงทหารวังมังกรได้ พวกเขาจะรีบจัดการแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ให้เสร็จสิ้นหลังจากนั้นพวกเขาก็จะตรงดิ่งไปที่ตะวันออกกลางทันที ตามแผนการของเย่เฉินทีมที่รอรับคำสั่งอยู่ในสหรัฐอเมริกาจะทำการอพยพผู้ที่ตกเป็นเหยื่อออกจากเม็กซิโกไปที่อเมริกาก่อน ถึงแม้ว่าบ้านเกิดเมืองนอนเหยื่อพวกนี้จะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะต้องพาพวกเขาไปที่สหรัฐอเมริกาก่อนแล้วจึงค่อยส่งกลับ จะต้องให้พวกเขากลับประเทศบ้านเกิดจากสหรัฐอเมริกา ด้วยเหตุนี้ทหารวังมังกรจึงได้เตรียมรถบัสไว้เป็นพิเศษเพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งผู้รอดชีวิต อย่างไรก็ตามในบรรดาทหารวังมังกรมีบุคคลหนึ่งเปลี่ยนตำแหน่งชั่วคราว และบุคคลนั้นคือซูรัวลี่เพราะยังไงซะหลี่ย่าหลินก็ถูกแช่แข็งเป็นไอติมอยู่ก็ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาตามสืบเธออีก และที่เย่เฉินต้องการจะพาเธอกลับอเมริกาด้วยเพราะว่าเขามีแผนการหนึ่งแผนการที่จะให้เธอเป็นคนจัดการ ไม่นานนักเหยื่อผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือพร้อมกับ คนที่เพิ่งถูกผ่าตัดขายอวัยวะไปยังคงหมดสติ ขณะนี้ก็ถูกนำตัวออกจากที่พักชั่วคราวและเข้าแถวขึ้นรถบัส หลางหงจินเดินไปที่ท้ายขบวนเขามองเห็นเย่เฉินจากระยะไกลแล้วและดูเหมือนต้องการทักทายเย่เฉิน แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาก็ล้มเลิกความคิดนี้อีกครั้ง เมื่อเห็นว่าเขาลังเลที่จะพูดเย่เฉินก็ตะโกนว่าพี่ชาย หลางหงจินหันศีรษะโดยไม่รู้ตัวและถามอย่างประหม่าเล็กน้อยคุณเย่ คุณ คุณเรียกฉันหรือเปล่า เย่เฉินพยักหน้าและยิ้มและพูดว่าแน่นอนผมกำลังเรียกคุณหรือว่าคุณจะจำน้องชายคนนี้ไม่ได้แล้ว หลางหงจินรู้สึกปลื้มปิติและพูดว่าคุณเย่คุณเป็นผู้ช่วยให้รอดภายใต้คำสั่งของคุณ ฉันจะอยู่ข้างหน้าคุณได้ไงรวมไปถึงฉันจะกล้าดียังไงที่จะให้คุณเรียกผมว่าพี่ชาย เย่เฉินยิ้มเบาๆมองไปที่หลางหงจินและถามว่านี่พี่ชายคุณมีแผนอะไรต่อไป